มี เงิน เฮ้ย ดีๆดิ60 บาทเหรอ
เฮ้ย คนดูปั๊มเลเวล100เลเวลแค่60 บาทเองเหรอ ต้องไปลองหน่อยแหละ เฮ้ยท่านผู้ชมเว็บ Bunny Shop บริการรับฟาร์มแบบต่างๆเฮ้ยต้องลองหน่อยแล้วว่าจะโกงหรือเปล่า อันนี้ผมฟาร์ม157ถึง310แค่100 บาทเองนะผู้ชมเดี๋ยวผมขอทักตามเลยนะ ครับ เดี๋ยวเราขอต่อท่านผู้ชม
2,000 years later.
100 บาทเฮ้ยถูกเลยท่านผู้ชม แต่มาอีกวันหนึ่งผมฟาร์มได้มันประมาณ235ผมขี้เกียจฟาร์มแล้วเขาเลยบอกว่าเฮ้ยถูกจริงนะผู้ชม55 บาท โคตรถูกหรือว่าเบอร์โอนเขาบอกว่าเขาก็ส่งสลิปมาโอเคผมก็โอนให้เขาเรียบร้อยผมไม่ได้โอนหรอกเขาส่งอังเปาให้เขาโอเคก็พิมพ์ชื่อรหัสนี่ครับผมนี่ก็คือรหัสถามว่าทำไมผมไม่ปิด <laughs> ยังไงกูก็เปลี่ยนอยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ย นี่ผมเขาเลยบอกว่าได้คิวตอนประมาณ4 โมงเย็นนะท่านผู้ชมเขาเลยบอกว่าจะเริ่มฟาร์มแล้วนะครับ แต่ผมเลยบอกว่าครับผมไปเราไปดูตอนฟาร์มเสร็จเลยดีกว่า ไม่ดังจริงๆไม่ดังว่ะ ตบมือแล้วกัน เฮ้ยท่านผู้ชมเขาทักมาบอกว่าเสร็จแล้วอ่ะหลังจากที่ผมนั้นนั่งดูคลิปพี่คัดชาโหเพลินเลยเสร็จตอนประมาณ6 โมงเย็นก็ผ่านมาประมาณ1 ชั่วโมงนะ ก็เขาบอกว่าเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมโอเคเราไปดูในเกมกันดีกว่า เอ๊หลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วเราอย่าเพิ่งเข้าเกมนะผม เรามาดูตรงนี้ เปลี่ยนรหัสแป๊บ โอเคเสร็จแล้วไปเข้าเกมกันดีกว่านะผู้ชม พี่ท่านผู้ชมก็ใช้ได้นะครับผมโอ้โหสำหรับร้านนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับท่านผู้ชมถือว่าไม่โกงนะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเชียวนะ โอ้โหเดี๋ยวถือว่าเป็นการรีวิว skill ของผลโซไปเลยละกันนะครับผม มา skill ที่หนึ่งครับผมก็คือมันจะเป็น skill เป็นการดูดวิญญาณหรือเปล่านะเดี๋ยวดู ปุ๊บ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ skill ที่สองก็จะเป็นอย่างนี้ ปังโอ้โห โคตรอลังการส่วนคลิกธรรมดามันจะเป็นการ summon พวกต้นไม้พวกฮิวแล้วก็ดอกไม้มานะ เดี๋ยวผมหาดอกไม้ให้ ดอกไม้อะไร โอเคพอเราถ้าเราเสกไม่ได้ก็ให้กด skill หนึ่งใส่มันนะปั๊บ มันจะเป็นการดูดวิญญาณแล้วก็เอามาวาง เป็นอย่างนี้ มาดู skill C ดีกว่า skill C ผม เฮ้ย วัดมันคืออะไรวะ เดี๋ยวขอดูมุมสูงดูมุมสูง มาครับผมมุมสูง skill C ปึ๊บ เหมือนกับเฮ้ย ทำไมเมฆกดอย่างนี้วะเนี่ย What the fuck เป็นการที่เราขี่เมฆเข้าไปแล้วก็ ฟ้าผ่าใส่แล้วมั้งน่าใช่ มาดู skill V กันดีกว่า skill V นะผม เฮ้ย เอออะไรวะ มันเป็นการที่เรายิง beam ของ ก้อนเมฆแล้วก็พระอาทิตย์ใส่ใช่ปะ ก็มันก็จะเป็นประมาณนั้น แล้วก็ระเบิด โอ้โหโคตรอลังการ แล้ว skill F ก็จะเป็นบินใช่ไหม เอ้าทำไมเราขี่เอ้าทำไมกูขี่พระอาทิตย์วะ What the fuck ปกติขี่เมฆ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนละกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะผม บ๊ายบายโอ้โหถือว่าใช้ได้นะในร้านนี้